คุณผู้ชมดูวันทองตอนจบจบแล้วดินชวนมาคุยกันใต้คลิปนะครับจบแบบนี้เป็นยังไงครับนางชีวันทองกลายเป็นว่านางชีจะไม่สามารถออกจากถ้ำได้เลยนะ เออมันก็เหมือนยังไงอะจะต้องอยู่อย่างนั้นน่ะแต่นั่นคือสิ่งที่เขาน่าจะเลือกแล้วด้วยแหละว่าอยากจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นกับความทรงจำตรงนั้นมีแค่สามคนที่รู้ก็คือขุนแผนกุมารทองและหงพลาย จมื่นไวยยังไม่รู้เลยอันนี้ถ้าถ้ามองดูตามในละครนะจมื่นไวยยังไม่รู้ ขุนช้างก็ไม่รู้ก็เป็นบ้าแบบนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของวันทองเหลือแต่ความทรงจำของทุกคนนะครับที่รู้ว่าวันทองได้ทำอะไรไว้บ้าง ไม่มีใครรู้จริงๆครับเพราะว่าถ้าเกิดปรากฏตัวออกมาขุนแผน ก็ต้องโทษประหารแน่นอนครับไปทำแบบนั้นใช่เขาอาจจะให้อภัยโทษแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันเกิดขึ้นก่อนที่จะได้รับอภัยโทษ เพราะฉะนั้นวันทองก็ต้องอยู่แบบนั้น อืมแต่ถ้ามองดู อิสรภาพการใช้ชีวิตแบบปกติมัน เขาก็ทำไม่ได้แล้วว่าวันทองอ่ะ แต่ถ้ามองในอีกแง่อีกแง่หนึ่งก็คือวันทองอาจจะเลือกแล้วว่านี่คือสิ่งที่สงบที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว เขาอาจจะมีความสุขกับการอยู่แบบนั้นกับเส้นทางที่เลือกอย่างที่ขุนแผนบอก นะครับคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับการจบแบบนี้มาคุยมาบอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปกับวันทองตอนจบ สำหรับดินนะอ่าฉากนี้จบนะสำหรับดินตอนแรกที่ดูตั้งแต่ต้นนะของตอนจบเนี่ยมาจนถึงตอนที่วันทองถูกประหารนะ ตอนแรกดินลุ้นมากๆเลยเว้ยดินลุ้นแบบ ดินมีธงอยู่ในใจแล้วว่าวันทองจะไม่ถูกประหารชีวิต แต่พอพอถูกประหารอะ คือแบบดินอึ้งมาเลยอะเออไอฉากตอนที่วันทองถูกประหารแล้วคอขาดลงมาคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างครับ ดินดินอึ้งไปเลยเว้ยแล้วดินแบบ น้ำตาไหลเลยรู้สึกว่าทำไมวะ มันมีคำว่าทำไมวะอยู่ในใจเลยนะทำไมวะ ไหนบอกไม่ใช่วรรณคดีที่คุณเคยรู้จักอ่ะแล้วทำไมทำไมวันทองยังต้องถูกประหารชีวิต อืมเพราะว่าถ้าดูจากตอนเปิดเรื่องมาตอนจบนะจนถึงวันทองประหารอ่ะมันเหมือนวรรณคดีที่เรารู้จักเลยอ่ะที่อ่านมาจากในเสภาขุนช้างขุนแผนมันเหมือนกับที่ดินเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยอ่ะเพียงแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันละครก็อาจจะมีการนำเสนอแบบเนี้ยแต่พอถ้ามองดูอ่ะมันใช่เลยเว้ยสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เออ แล้วก็มาถึงบางอ้ออ๋อโอเค อย่าไว้ใจช่องวันและนี่ไม่ใช่วรรณคดีที่คุณเคยรู้จักจริงๆแหละนะครับก็จบออกมาแบบนี้เพราะว่าถ้าตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะครับตามที่เราดูในละครเลยจะเป็นแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่า วันทองตายจริงๆครับจะไม่ได้มาเป็นนางชีอะไรแบบนี้นะวันทองตายจริงๆครับคุณผู้ชมและวันทองกลายไปเป็นเปรต อ่า นางเปรต อสุรกายเป็นเปรตจริงๆนะคุณผู้ชม เรื่องของเปรตวันทองเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบยินแปะไว้ด้านท้ายแล้วก็ใต้คลิปนี้นะครับอันนี้คือตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนนะแต่นี่คือเรื่องวันทองไม่ใช่วรรณคดีที่คุณเคยรู้จักเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์แล้วก็ตรงตามที่เขาโปรโมทเอาไว้นะครับและการต่อสู้ของแม่วันทองมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายๆอย่างที่ชัดที่สุดคือเรื่องของกฎหมายความคิดของผู้คนในกรุงศรีอยุธยานะครับกฎหมายถูกเปลี่ยนแปลงนะครับพระพันวษาถึงกับออกมาประกาศชัดเจนเลยว่ากฎหมายที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่เข้ากับสภาพบ้านเมืองก็ต้องเปลี่ยนผู้หญิงไม่ใช่ทาสนะครับต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นต่อไปนะฮะผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงในคดีความต่างๆได้ และ ผัวเมียนะครับถ้าเกิดผู้หญิงอยากจะเลิกก็สามารถเลิกได้โดยที่ไม่ต้องรอผู้ชาย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและทุกคนทั่วกรุงศรีรับรู้อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวันทองวันหนึ่งทุกคนอาจจะลืมไปแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ทุกคนจำได้แล้วก็คือวันทองไม่ใช่หญิงสองใจอีกต่อไป อันนี้ชัดเจนมากๆเลยครับสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าวันทองถูกประหารแล้วตายไปจริงๆหรือการจบแบบในละครคือมีการสลับตัว และวันทองรอดแต่บวชชีอยู่ในถ้ำ ทั้งหมดอะ ตายก็คือการเสียสละ ต้องไปอยู่ในถ้ำก็คือการเสียสละนะคุณผู้ชม เพราะเขาไม่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตได้แบบปกติทั่วไปต้องอยู่แบบนั้นไปจนวันตายเหมือนกัน ทั้งหมดมันคือการต่อสู้ เพื่อความเปลี่ยนแปลงจริงๆครับและละครก็สะท้อนออกมาได้แบบ ครบสมบูรณ์แบบนี้ว่ามันมันมันคือจุดตรงกลางที่พอดีคือเราได้กลิ่นอายของวรรณคดีที่เรารู้จัก และตอบโจทย์กับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนอย่างที่เขาโปรโมท เราเห็น การพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมกันที่มันส่องมาถึงยุคปัจจุบันได้ เพียงแต่เล่าผ่านตัววันทองที่เหมือนมาก่อนการอย่างนั้น แต่อย่างที่เขาคุยกันตอนจบว่าเออเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากนี้มันอาจจะมีผู้หญิงแบบวันทองออกมาแบบอีกเยอะเลยอ่ะ อืม ชอบครับคือชอบทุกอย่างของความเป็นละครเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมล่ะครับอยากจะพูดถึงเรื่องวันทองยังไงที่เราติดตามกันมาโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ยอยากจะพูดถึงยังไงก็เต็มที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกๆตัวละครด้วยก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะมีในแง่มุมต่างๆมาเก็บตกอีกสักนิดนึงแต่คืนนี้เอาตอนจบเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกยังไง มาคุยกันนะครับและขอให้ทุกคนฝันดีไปแล้วนะครับสวัสดีครับ